อร่อย
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยมักง่าย GoShitKitchen ครับ วันนี้พี่แชมป์นะครับ มีเมนูอาหารสำหรับทำคลายร้อน แล้วก็เป็นของหวานเอาไว้ล้างปากนะครับ นั่นก็คือไอศครีม Mixed Berry Yoghurt นั่นเองทำง่ายๆครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ทำทานกันในครอบครัวไม่ให้ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงง่ายนิดเดียวครับ แต่ก่อนที่เราจะ in love ไปมากกว่านี้นะครับ ส่วนผสมขึ้นทางนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกเลยขั้นตอนแรกเลย ที่เราต้องทำเลยคือ เอาโยเกิร์ต2กระป๋องเนี่ยจาก4กระป๋องเนี่ยเอาไปแช่ช่องแข็งก่อน ซึ่งพี่ทำมาแล้วสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะก็ระหว่างนั้นเราก็รอนะครับหากิจกรรมอื่นทำกันไปก่อน ระหว่างที่พี่บอกเลยพี่แช่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราแช่ ตัวโยเกิร์ตแล้วเราจะใส่ส่วนผสมเกือบทุกอย่างลงไปเลย ยกเว้นโยเกิร์ตเป็นอย่างสุดท้ายนะฮะก็ mixed berry นะฮะโยนลงไปเลย
อันนี้ตามห้างก็มีขายถูกไหมพี่
ใช่แมคโครห้างทั่วไปครับผม มันก็จะผสมมาหลายอย่างนะบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แคนเบอรี่ มัลเบอรี่ราสเบอรี่แล้วแต่ นี่แล้วก็มีน้ำตาลนะ น้ำตาลสักประมาณ4ช้อนโต๊ะ บ้านนี้เขาไม่มีแบบให้ตักนะยากนิดนึง2
บ้านนี้ low sugar ไงพี่
3 4น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะไม่ธรรมดาน้ำผึ้งพระจันทร์
หวานเหลือเกิน แล้วทำไมต้องเดือนห้าพี่
เดือน5เป็นวันเกิดพี่หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะกะกะนะอ่ะ4แล้วพอใช้น้ำผึ้งนะตัวตัดรสความเปรี้ยว นะเกลือนิดนึง นิดเดียวประมาณสักครึ่งช้อนชา กะเอาครึ่งช้อนชานิดเดียวจริง แล้วก็วิปปิ้งครีมนะฮะ ทริคของการปั่นอย่างนี้นะไอใช้เครื่องโถปั่นสูงเนี่ย ตัวนี้มันคือการปั่นโดยที่มันต้องมีพวกของเหลวพวกน้ำ นิดนึงนะฮะ แล้วก็ การทำไม่ยากแต่ว่าจำไว้ทุกสิ่งทุกอย่างส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมเย็น ทุกอย่างเย็นนะครับ
ก็เลยเหมาะมากับกินหน้าร้อนแบบนี้
ใช่เหมาะมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นเซตนี้ก่อนนะครับ เวลาปั่นนะครับถ้าของแข็งนี้นะเราปั่นบดก่อน ค่อนข้างจะปั่นยากเพราะว่าครีมมันมีความเหนียว เราปั่นให้ตัวของแข็งเนี่ยเป็นการสับหยาบ ให้มันนั่นก่อน แล้วดูนะเวลาปั่นนะครับขอกล้องใกล้ๆเวลาปั่นพี่จะมักจะสอนเสมอว่าเวลาปั่นปุ๊บถ้าเราปั่นด้วยความเร็วสูงมันจะมีสูญญากาศทางใบมีดนะฮะ แต่ถ้า วิธีที่ถูกต้อง เห็นไหมครับมันจะมีเขาเรียกว่าการวนลูปของเครื่องปั่น ถ้าสูญญากาศทางใบมีดเนี่ยมันจะ ตรงนี้มันจะนิ่งแล้วมันจะปั่นมันจะไม่ปั่นอะไรเพราะมันเป็นสูญญากาศแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะวนลบครบรอบแล้วพอเราปิดปุ๊บ ของมันจะลงไปมันจะพลุ แบบจังหวะเมื่อกี้พลุคือของมันลงไป ทีนี้เสร็จแล้วตัวนี้พี่ขอชิมรสชาติกัน โอเคละ ถือว่าไม่เติมอะไรเพิ่มแล้วกันขอน้ำตาลนิดนึง พอแล้วเราก็จะเติมโยเกิร์ตลงไปเลยนะฮะ โยเกิร์ตเรามีทั้งแบบเย็นทั้งแบบ แบบยังไงอะแบบเย็นจัดแบบแข็งๆเลยแล้วก็ แบบเหลวๆ ไว้เพื่ออะไรนะครับไอตัวแบบแข็งกึ่งแข็งกึ่งนิ่มเนี่ยแบบเย็นจัดๆอ่ะพี่อยากจะให้ใส่ไว้ทำให้เวลาที่ปั่นเนี่ย ทำให้ตัว ที่ปั่นเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มละมุนขึ้น แล้วก็มันจะกลายเป็นเนื้อไอติมไวขึ้นนะฮะ
โยเกิร์ตนี่แนะนำยี่ห้อไหนอะพี่
อะไรก็ได้ที่กินแล้วอร่อยแต่ว่าไม่จำเป็นไม่ต้องเอาแบบศูนย์ fat 0% มานะฮะเพราะว่า ถึงจะ fat 0% ไงเราก็มีวิปปิ้งครีมอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เรามีวิปปิ้งครีมอยู่แล้วแล้วมันจะ low fat ทำไมวะ
แต่ถ้าอยากให้โยเกิร์ตของคุณนั้นมีชื่ออยู่ในรายการของเราสามารถติดต่อได้ที่
ตรงนี้เลยครับบริษัทบิลเลียนเบนนะฮะ
ครับแล้วเราจะ tie-in ชื่อโยเกิร์ตคุณทุก5วินาทีนะครับต้องเกินไป
เราก็จะ tie-in อย่างนี้นะเห็นไหมฮะสีอะไรไม่รู้ <laughs> คุณยังไม่ได้จ่าย อันนี้แข็ง นี่แหละต้องการอย่างนี้แหละ perfect กระเด็น
แต่ก็คือไม่ต้องแข็งมาก
ไม่ต้องแข็งมากใช่ ไม่งั้นจะปั่นลำบากเพราะมันจะเหนืดเกินไป โอเค เอาช้อนช่วยคนนิดนึงเนี่ยที่เป็นปัญหาคือน้ำผึ้งบางทีมันจะติดกันติดกับขอบหรืออะไรอย่างนี้มันไม่อะไรอาจจะช่วยคนนิดนึงนะฮะ ถ้าเอาช้อนลงไปอย่าลึกนะเดี๋ยวมันโดนใบมีดเดี๋ยวเครื่องจะเสีย อร่อยละ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ freezer
ชื่อมงคลนะเนี่ยพี่
ทำไมครับ
ภาชนะ
ต้องไม่แพ้สินะ
เราจะต้องชนะเอวเราจะต้องไม่แพ้เอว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 
เดี๋ยวหก <laughs> อ่ะที่เหลือกล่องเล็ก ก็เสร็จกันแล้วนะ กับการที่ว่าเราเอาไอติมเนี่ยไปแช่แล้วพี่ก็จะหยิบออกมาคนทุกๆ2ชั่วโมงใช่ไหมหยิบออกมาคนทุกชั่วโมง2ชั่วโมงสัก 2-3 รอบแล้วหลังจากนั้นเราก็แช่ข้ามคืนกันไปเลย เอ๊ะพี่ทำไมเสื้อตัวเดิมเลยข้ามคืนพี่มี stand-in <laughs> นะ
อ๋อนี่สินะความลับวงการบันเทิง
วงการบันเทิงอะนะ
มา ได้แล้ว เช็ค texture เนี่ยอย่างนี้ อ่ะ พี่บอกเลยว่าน่าจะใช้เวลาแป๊บเดียวก็คงจะละลายแล้วเดี๋ยวแช่กลับไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาเตรียมท็อปปิ้งกัน ท็อปปิ้งวันนี้แล้วแต่เลย เขาเรียกว่าฟรีสไตล์จะกล้วยจะเยลลี่จะคอนเฟกสุขภาพจะคอนเฟกไม่สุขภาพ หรือจะเป็นอันนี้เป็นธัญพืช เวเฟอร์แล้วแต่ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอแกะขอเรียงก่อนเลยเพราะว่าดูจากทรงแล้วไอติมน่าจะละลายไวมากเพราะเราแช่ตู้เย็นปกติเราไม่ได้แช่ในตู้เย็นที่แบบว่ามันเป็น blast หรือว่ามันเป็นตัวที่แบบเร่งนะไอ้พวกนั้นก็จะ-18 -20 องศาอันนี้มันแค่ประมาณ-5 -10 เงี้ย มันก็จะไม่เซ็ตตัวมากเท่าไหร่
เรียกง่ายๆคืออีกจานหนึ่งอะเป็นเวอร์ชั่นแบบ healthy
ใช
อีก่จานหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นเด็กอ้วน
ถูกต้อง โก้จะเลือกกินจานไหน
ฮะ กิน ทั้งคู่พี่ ทำไมเราต้องเลือก ในเมื่อเรากินหมดทั้งคู่
ไม่ได้ดิโก้โก้อย่าเป็นคนเหยียบเรือสองแคม ขอช้อนหน่อย เวอร์ชันเด็กอ้วนจะอลังการนิดนึงนะในด้านของปริมาณนะ
มีเวอร์ชั่นเด็กอ้วนกว่าด้วยนะพี่
ยังไงครับโก้
ก็คือตักเตียนนั้นน่ะกินนะ
ไม่ใช่แล้ว ฉันอยากจะกินเหลือเกิน
อุ้ยสีเดียวกับป๊อกกี้เลย
ใช่แล้ว
หวานจะไม่มี
หวานสิ
หวานตัดขาหวานสามโลก
โก้มึงอย่าพูดเป็นลางสิ
โอ้ตายแม่ใจไม่ดี
เอาให้พองามสิลูก
น้ำผึ้ง healthy
ชอบอันไหน ชอบอันไหนเลือกเลยนะฮะ ก็ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับขอเชิญติดตามชมได้นะครับทั้ง TikTok นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Instagram Twitter Facebook ทุกช่องทางนะครับ search คำว่าอร่อยมักง่าย GoShitKitchen นะครับ แล้วเรามาอร่อยแล้วก็ทำแบบสนุกๆด้วยกันนะครับ กินแล้วนะครับ
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ
อร่อย